อะไรไหมครับ ผมได้ พระปราง อันที่หนึ่งแล้วครับเลือกพระปรางอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามพระปรางสามยอดได้พระปรางแล้วครับ เป็นแบบว่าเป็นภาพ landscape ไปนะครับ แบบ เบลอๆไปเพราะว่าไม่งั้นจะเด่นกว่า ตัวพี่ชายพี่สาวนะครับ ครับผมต้องเน้นให้พี่ชายพี่สาวโดดมา ถ้าเกิดเน้น ปรางสามยอดนี่เดี๋ยวจะ ดีไม่ดีผมจะใช้ยังลบให้เบลออีกนะ โอเคครับผมก็ต้องคำนึง แล้วเราต้องสมมติ perspective ตีบลงมาอีก นี่ พูดคำศัพท์เรียนก็อ่อนภาษาอังกฤษ โอเคครับปรางสามยอดอยู่ครับยังไงต้องมาดูนะกล้องเก็บเงาไม่หมดนะครับต้องมาดูด้วยตาแข็ง ขาวมีแค่ขาวกับดำนะแสงมันสะท้อนนะ มันสะท้อนจริงๆนุ่มมากเลยสายเส้นนุ่มมาก กล้องเก็บได้แค่ขาวกับดำนะกล้องผมถูก โอเคครับเก็บพระปรางสามยอดก่อนครับอาจจะมีลิงด้วย โอเคครับ อยู่เก้าสวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมครับ ไม่หลับทำงานต่อครับอยู่พระปรางสามยอดกัน